คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเลนะคะ สูตรหวยคุณยายนะคะ งวดวันที่22นะคะพค66นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะผลออกนะคะ88มาเบิ้ลเลขหน้านะคะสูตรคุณยายก็เข้าเบิ้ลหน้านะ88 85 73นะคะ573เข้าในสูตรยาวนะคะท่านผู้ชมคะ เข้าเด่น3นะคะ3ตัวเลยเนาะ นี่ไง งวดก่อนนะคะเข้าในสูตรเลยนะคะ735เนาะ มา573นะคะ อ่ะ อันนี้งวดของต่อไปนะคะตัวนี้เป็นสูตรยาวนะคะบางท่านอาจจะว่ายาวเกินไป นะคะเยอะเกินไปนะคะอันนี้คือเอาสูตรมาให้ดูนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะ ชอบในสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมคะเห็นไหมงวดที่ผ่านมาก็เข้า3ตัวตรงนะคะเนาะ อ่ะ5ชุดเด่นนะคะแต่ละสูตรคุณยายให้5ชุดเด่นแต่ว่า ภายใน3สูตรบางครั้งก็อาจจะชนกันอย่าง4 5อาจจะชน3 4อาจจะชนแบบนี้ก็คือเผื่อให้เราวิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะบางท่านอาจจะว่าเยอะเกินไป ถ้าว่าเยอะเกินไปนะคะ ถ้าส่วนมากใครที่คอมเมนต์มาเยอะมากมากนะคะว่าเยอะเกินไปแอดก็จะสรุปแค่9ชุดให้นะคะ นี่อยู่บอกผู้ใดให้หน่อยคักปานนี้ท่านผู้ชมขอถามแน่เนาะ อ่ะ อันนี้คือ9ชุดเด่นนะคะ9ชุดเด่นนะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ คุณยายจะเน้นมาที่84 96 18 88 47 07 56 45 34 9ชุดเด่นคุณยายก็เน้นอีก5ชุดนะคะท่านผู้ชมคะ5ชุดเด่นๆทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาเนาะแต่ว่างวดนี้แอดมัก ให้แอดมักเนาะแอดมักตัวนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ชอบ4554นะแอดชอบนะ มาดูสูตรนะคะสูตรหางหมาเนาะ สูตรหางหมานะคุณยายเจาะเน้นมาที่84 95 18 06 96นะคะ มาดูสูตรตรงนะคะ คุณยายให้เด่น เลขเด่นคุณยายเข้าต่องวดต่องวดเลยนะคุณยายให้เด่น8และ1นะคะ สูตรตรงคุณยายเจาะเน้นที่69 81 07 88 47นะคะไปใส่บไดคุณยายว่านะคะ เขาชอบตัวเดิมก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะอาจจะ85นะคะ8ลัดไว้หมายถึงว่าไปไหนไม่ได้อาจจะออกตัวเดิมแบบนั้นนะคะถ้าสูตรมาแบบนี้เนาะ คุณยายให้เด่น8และ1เราก็วิเคราะห์กันแบบนี้นะคะ สรุปนะคะย้ำอีกทีหนึ่ง ให้ดูอีกทีหนึ่งยาวๆไปเลย สรุปนะคะ ใครชอบชุดไหนก็ตามนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สูตรหวยคุณยายนะคะ เข้าเด่น3เนาะ88เข้าเลขหน้านะคะ